เพื่อนฮู้บ่ว่าเงินบาทไทยนี่ถ้าเว้าถึงอ่าค่านิยมของมันนี่อยู่อันดับใดของโลก ในราคานิยมของเงินบาทนะ
ค่านิยมของเงินบาทน่ะ
แม่น
บ่ บ่รู้นี่ เรา เราบ่รู้ส่วนนี้บ่รู้
อันดับ 10
อันดับ 10 ของ ของโลก
อันดับ 10ของโลกในประเทศฮู้ว่าในโลกนี้มีจักประเทศ ถ้าเอาทั้งแบบว่าทางการบ่ทางการ200กว่าประเทศนะเพื่อน
อื
นะ
ม
200กว่าประเทศ
แต่ประเทศไทยอันดับ 10
อันดับ10คือหมายถึงว่าอ่าในในค่าของที่ว่านิยมใช้ที่มีคุณค่าในทางด้านการตลาดเนี่ย
อืม อือ ๆ
คืออันดับ10ป๊า
อืม
ดตัวเพื่อน พอหันฟึบมาถึงเงินบ้านเฮานี่ แบบแทบจะท้ายสุดของโลกเลยนะ
บ่ บ่บ่แม่น บ่แม่นคุณค่า บ่ บ่แม่นคุณค่า แต่ว่าเป็นค่านิยมแม่นบ่
เป็นค่านิยมบ่ได้บ่ได้หมายถึงว่า
เป็นค่านิยมบ่แม่นว่า อ่า มูลค่า
มูลค่าความแข็งตัวบ่แม่นอันไหน้
อืมโอๆ ๆ ๆ แม่นๆ
ความนิยม
อืม
ในความนิยมที่มักเอาชำระไอ้นี่สินค้าที่สุดเลย
สินค้า มัน มัน มันก็บ่แปลกดอกเนาะ เพราะว่าอ้อมข้างไทยนี่ก็ เออ คือแบบว่า อ่า เมียนมา ลาว เขมรนี่ก็ใช้แต่เงินบาท
ใช้แต่เงินบาท
อืม บัดนี้ต่างประเทศก็คือเขามาเที่ยวประเทศไทยก็ต้องใช้เงินบาทน่ะ
แม่น
อืม เนาะ
คือว่าค่อนข้างที่จะเป็นหยังที่ว่าโอ้เพื่อน10อันดับ10ประเทศไทยซึ่งเกือบ200กว่าประเทศในประเทศไทยอยู่อันดับ10ถือว่าสุดยอดนะเพื่อน
โอ้ สุดยอดอยู่แล้ว
ถ้าเปรียบเหมือนอ่าการแข่งขันหรือว่ากีฬาหรือว่าจัดอันดับหยังก็แล้วแต่ ถือว่าถือว่าโดดเด่นเลยนะ โดดเด่นเลยนะ
อืมอือ ๆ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 
แล้วบ่โบ้อะเรื่องเรื่องมองมองจุดนี้เป็นไงอันดับ10ของโลกเลยนี่
คืออยากจะบอกได้เลยว่าโลกนี้เนี่ยมันก็มีหลายประเทศ
มีหลายประเทศ
ถ้าว่าค่านิยมอันดับ10นี่บ่บ่บ่น้อยเดะ
โอ้
ถือได้ว่าถ้าบาวโบเองเป็นคนไทยเนี่ย อุ๊ยรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองมีคุณค่าบ้านเจ้าของมีคุณค่า
แฮงเลยแหละ
มีคุณค่าเฮ้ยเรามีคุณค่าขนาดนั้นเลยเหรออันดับ10ของของโลกนี่มันมันมันบ่แม่นว่าอ่าประเทศใดๆจะจะได้ครองแชมป์หรือว่าจะได้เฮ็ดได้ง่ายๆเดะ
เอาง่ายๆนะบ่โบคือ สมมุติเอ่ยถึงสกุลเงินสกุลเงินบาทเนี่ยคนรู้จักหลายขนาด
อืม
ในโลกใบนี้ ทันทีที่เงินที่มีอะราคากว่าหมายถึงว่ามีความแข็งค่ากว่า มีหลาย ๆประเทศนะแข็งกว่ากับเงินไทยนะแต่ว่าบางประเทศเอ่ยชื่อสกุลเงินมันนี่จะบ่จักก็มีนะโดยที่ค่านิยมมันบ่ได้หลาย
อืม
คือ
คือของไทย
คือแน่นอนจากที่เราเห็นในการท่องเที่ยวปีที่แล้วโอ้โฮอันดับหนึ่งของโลก
อยู่เออ
อันดับหนึ่งของโลกปุ๊บในเมื่อคุณจะมาเที่ยวประเทศไทยนะคนทั่วโลกนะแน่นอนต้องต้องเตรียมพร้อมในเรื่องของการแลกอัตราเงิน
อัตราเงินเพราะประเทศไทยเพิ่นเพิ่นบ่ได้ใช้แบบ
อา อ้าวอืม
เงินต่างประเทศอ๋อ
ถึงถึงจะใช้หรือบ่ใช้บางคนก็เฮ้ยอยากไปเที่ยวประเทศไทยอยากจะใช้ของที่เป็นของไทย
อืมมื้อนี้เพื่อนมื้อนี้อ่าเรามาอยู่ที่เซ็นแคมป์จังหวัดปทุมธานีก็ห่างจากตัวเมืองออกมาบ่ไกลเนาะทุกคน จากปทุมธานีบ่น่าสิเกิน15กิโลออกมานี่บ่ฮอดเผลอๆบ่ฮอดประมาณ5 กิโล
แม่น บ่ฮอดนะ ประมาณหกห้ากิโลอะ
ออกมาจากตรงนี้เนาะ
ห้ากิโล
ขณะเรามาจากทางรังสิตก็ประมาณนี่แหละ6 7 8กิโลประมาณนี้
อืม ๆ
ประมาณนี้มาจากทางรังสิตนะก็มาอยู่ตรงนี้เนาะมื้อนี้เราสิเว้าถึงอ่า เงิน เงินบาทเนาะเพื่อนฮู้บ่ว่าเงินบาทไทยนี่ถ้าเว้าถึงอ่าค่านิยมของมันนี่อยู่อันดับใดของโลก ในราคานิยมของเงินบาทนะ
ค่านิยมของเงินบาทนะ
แม่น
บ่บ่รู้นี่เราเราบ่รู้ส่วนนี้บ่รู้
อันดับ 10
อันดับ10ของของโลก
อันดับ 10ของโลกในประเทศทั่วในโลกนี้มีจักประเทศ ถ้าเอาทั้งแบบว่าทางการบ่ทางการ200กว่าประเทศนะเพื่อน
อื
นะ
ม
200กว่าประเทศ
แต่ประเทศไทยอันดับ10
อันดับ10คือหมายถึงว่าอ่าในในค่าของที่ว่านิยมใช้ที่มีคุณค่าในทางด้านการตลาดเนี่ย
อืม อือๆ
คืออันดับ10ป๊า
อืม
ดโตเพื่อน พอหันฟึบมาถึงเงินบ้านเฮานี่ แบบแทบจะท้ายสุดของโลกเลยนะ
บ่ บ่บ่แม่นบ่แม่นคุณค่าบ่บ่แม่นคุณค่าแต่ว่าเป็นค่านิยมแม่นบ่
เป็นค่านิยมบ่ได้บ่ได้หมายถึงว่า
เป็นค่านิยมบ่แม่นว่า อ่ามูลค่า
มูลค่าความแข็งตัวบ่แม่นแนวไหน้
อืมโอๆๆๆแม่นๆ
ความนิยม
อืม
ในความนิยมที่มักเอาชำระไอ้นี่สินค้าที่สุดเลย
สินค้า มันมันมันก็บ่แปลกดอกเนาะเพราะว่าอ้อมข้างไทยนี่ก็เออ คือแบบว่า อ่า เมียนมา ลาว เขมรนี่ก็ใช้แต่เงินบาท
ใช้แต่เงินบาท
อืม บัดนี้ต่างประเทศก็คือเขามาเที่ยวประเทศไทยก็ต้องใช้เงินบาทนะ
แม่น
อืม เนาะ
คือว่าค่อนข้างที่จะเป็นหยังที่ว่าโอ้เพื่อน10อันดับ10ประเทศไทยซึ่งเกือบ200กว่าประเทศในประเทศไทยอยู่อันดับ10ถือว่าสุดยอดนะเพื่อน
โอ้ สุดยอดอยู่แล้ว
ถ้าเปรียบเหมือนอ่าการแข่งขันหรือว่ากีฬาหรือว่าจัดอันดับหยังก็แล้วแต่ ถือว่าถือว่าโดดเด่นเลยนะ โดดเด่นเลยนะ
อืมอือๆๆๆ
แล้วบ่โบ้อะเรื่องเรื่องมองมองจุดนี้เป็นไงอันดับ10ของโลกเลยเนี่ย
คืออยากจะบอกให้เลยว่าโลกนี้เนี่ยมันก็มีหลายประเทศ
มีหลายประเทศ
ถ้าว่าค่านิยมอันดับ10นี่บ่บ่บ่น้อยเดะ
โอ้
คือแบบว่าถ้าบ่าวโบเองเป็นคนไทยเนี่ยอุ๊ยรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองมีคุณค่าบ้านเจ้าของมีคุณค่า
แฮงเลยแหละ
มีคุณค่าเฮ้ยเรามีคุณค่าขนาดนั้นเลยเหรออันดับ10ของของโลกนี่มันมันมันบ่แม่นว่าอ่าประเทศใดๆจะจะได้ครองแชมป์หรือว่าจะได้เฮ็ดได้ง่ายๆเดะ
เอาง่ายๆนะบ่โบคือสมมุติเอ่ยถึงสกุลเงินสกุลเงินบาทเนี่ยคนรู้จักหลายขนาด
อืม
ในโลกใบนี้ทันทีที่เงินที่มีอะราคากว่าหมายถึงว่ามีความแข็งค่ากว่า มีหลาย ๆประเทศนะแข็งกว่ากับเงินไทยนะแต่ว่าบางประเทศเอ่ยชื่อสกุลเงินมานี่จะบ่จักก็มีนะโดยที่ค่านิยมมันบ่ได้หลาย
อืม
คือ
คือของไทย
คือแน่นอนจากที่เราเห็นในการท่องเที่ยวปีที่แล้วโอ้โฮอันดับหนึ่งของโลก
อยู่เออ
อันดับหนึ่งของโลกปุ๊บในเมื่อคุณจะมาเที่ยวประเทศไทยนะคนทั่วโลกนะแน่นอนต้องต้องเตรียมพร้อมในเรื่องของการแลกอัตราเงิน
อัตราเงินเพราะว่าประเทศไทยเพิ่นเพิ่นบ่ได้ใช้แบบ
อา อ้าวอืม
เงินต่างประเทศอ๋อ
ถึงถึงจะใช้หรือบ่ใช้บางคนก็เฮ้ยอยากไปเที่ยวประเทศไทยอยากจะใช้ของที่เป็นของไทย
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเวลามีมีคนไทยที่ไปซื้อของเนาะอะคิดเป็นเงินบาท เราควักเงินบาทออกมา มันมันรู้สึกว่ามีความมั่นใจ
มีความมั่นใจเนาะ
เรามาเที่ยว
มาเที่ยว
อาเพราะฉะนั้นคนที่มาเที่ยวไมาจะเป็นสิงคโปร์ให้คนทั่วโลกบราซิลอะไรก็แล้วแต่นะ ต้องรู้จักเงินบาท
อืม
เอาเงินเขาอะอาจจะมาแลกเป็นเงินบาท แล้วมาเที่ยวที่ประเทศไทยใช้จ่ายในเมืองไทย
ใช้จ่ายเมืองไทย
แบบนั้นบ่าวแจ๊บ
โอ้น้องเพื่อนก็คือว่าการท่องเที่ยวเนี่ยเข้าใจได้เลยว่าการท่องเที่ยว ยิ่งคนมาเยอะเท่าไหร่ คนก็ยิ่งรู้จักว่าประเทศนั้นเป็นยังไงเงินนั้น
แน่นอนอยู่แล้ว แน่นอนอยู่แล้ว
สกุลอะไร
อ่า นักท่องเที่ยวมาหลายเท่าใดแฮ่งรู้จักบ่ว่าแต่เงินอย่างเดียวนะ คือผัดกะเพรานี่ก็ดังไกลทั่วโลกนะ เพราะว่าเขามาเที่ยวประเทศไทยเดะ
อ๋อ
คือแบบโปรโมตโปรโมตประเทศอยู่ในตัวเลยบ่ว่าแต่อาหารการอยู่การกินฮะโตจำได้บ่เราไปสนามหลวงมื้อน่ะ
อ๋อ
คนญี่ปุ่นถามเราว่าจั่งใดคนญี่ปุ่นหรือคนหยังเกาหลี
อะ เกาหลีบ่ที่
อันนี้คืออิหยังเขาถามนะ
อ่าที่เขาถามเราตอนนั้นน่ะ
เออผัดกะเพราไก่
ผัดกะเพราคนคนคนเกาหลี
เออ คนเกาหลี
เขาอยากกินผัดกะเพราไก่
อืม
ที่
อืม
อ่า มันผัดกะเพราไก่ใส่หยังนำมื้อนั้นน่ะเขาอยากเหมือนเราน่ะ เขาก็จำเลยตตบตบ
มีมีไข่ดาวซั่นตั่ว
อืม
บอกไว้มื้อนั้นเขาก็จำเลยเขาท่องท่องเลย
ผัดกะเพราไก่ผัดกะเพราไก่ไข่ดาวมันเป็นมันเป็นอ่าผัดกะเพราไก่ชิ้นใหญ่ๆหั้นนะผัดกะเพราไก่ไข่ดาว
อาแม่นๆ
เขาว่าแซ่บอะ
คือเขาเขาเขามาแบบอ่าสองผัวเมียนะบ่าวโบ้ไปกับอ่าหมอต้นเนาะไปฮอดแล้วก็พากันกินหมอต้นเอาสั่งตัวนั้นมาบัดนี้มันเพิ่นงามเนาะหน้าหน้ามันน่ะงาม
อืม
เขาเจ้ากินแล้วแล้วเขาเจ้าอยากกินเนาะถามเราตอบบ่ได้มันต้องผัดผัดกะเพราไก่ไข่ดาว <laughs> บอกเขาโอ้เขายิ้มเลยเขาก็ท่องมาเลยท่องมาเลยเขาก็
แม่นแม่นแบบ เขาท่องไว้เลยแบบว่า มาสุหน้าก็ต้องได้อยากกินอีกนะมัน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 แซ่บนะเนาะ
แม่นๆ
มันแซ่บ
ก็คืออย่างที่ตัวบอกนะเพื่อนคือว่ายิ่งการท่องเที่ยวเติบโตเท่าใดเนาะอ่ามันหยังก็แล้วแต่ในประเทศไทยบ่ว่าสิเป็นอ่าวัฒนธรรม ผู้คนวิถีชีวิต อาหารการกิน คนทั้งโลกนี่ยิ่งรู้หลายเนาะรู้จักหลายแพร่หลาย
โตสังเกตกางเกงน่ะกางเกงอ่ากางเกงช้างโตสังเกตบ่
สังเกตอยู่
มีแต่มีแต่ฝรั่งมีแต่เกาหลีมีแต่ญี่ปุ่นใส่อะ
แม่น
เออ
แม่น
คือขนาดกางเกงเนี่ยนะสร้างมูลค่าให้กางเกงน่ะสร้างแบบให้
อ๋อ
อ่าแบรนด์ของคนไทยน่ะให้รู้จักเนาะถ้าผู้ใดแบบว่าจีนบ่ว่าจีนบ่ว่าเกาหลีบ่ว่าญี่ปุ่นมาประเทศไทยนี่ถ้าบ่ซื้อกางเกงช้างเมื่อฝากพี่น้องถือว่าบ่มาบ่ฮอดประเทศไทยอะ
ให้รู้จักเนาะ ต้องใส่ เหมือนดูอ่ามันย่างในไอ้แถวตลาดแถวคลองถมก็หรือว่าแถวอ่าจตุจักรก็ดูเชยเนาะบ่ได้ใส่
แม่นแม่น แม่นแม่น
โอ้
คือว่าสร้างมูลค่าให้ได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 ้หลายอย่างนะประเทศไทยนี่แบบว่าโปรโมตให้ให้คนรู้จักประเทศไทยหลายขึ้น
อ๋อ
อืม
คือมันก็สุดยอดเนาะ
แม่น
แล้วในมุมของบ่าวโบ้เนาะคือคือการท่องเที่ยวนี่มันมันส่งเสริมแนวใดบ่าวโบ้
คือการท่องเที่ยวเนาะก็ถือว่าก็เรียกว่าส่งเสริมหลายๆอย่างนะไม่ว่าจะหนึ่งคือรายได้ในชุมชน
อ๋อ
รายได้ก็คือเงินนั่นแหละเงิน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 
เงินเงิน
อืม
ที่เม็ดเงินจะเอามาให้ชุมชนหรือว่าให้กับประเทศไทยสำหรับประเทศ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าโรงแรมอะไรทุกอย่างนะส่งเสริมถึงเรื่องการท่องเที่ยวนะอันดับแรกอันดับแรกท่องเที่ยวคือ ไม่ว่าจะเป็นนะหนึ่งของกินนะส่งเสริมให้มีของกินและมีอ่าแต่ของกินก็คือของไทยนะ
อืม
แน่นอน
เข้ามาเขาต้องกินของไทยนะ
แน่นอน
ข้าวไทยนะอาหารไทยกะเพราไก่ของไทยอะไรทุกอย่างนะ
อา
ของใช้ของไทยนะของใช้ก็ขึ้นจากชาวบ้าน OTOP ชาวบ้านเอามาใช้ แล้วประชาชนก็จะได้มีรายได้นะการท่องเที่ยวโรงแรม
อืม
คิดว่าช่วงโควิดอะช่วงโควิดประเทศไทยเนี่ยโอ้โหโรงแรมนี่ปิดตัวเลยเนี่ยบ่าวแจ๊บ
โอ้ แม่นๆๆ
ปิดตัวแต่ในภายในระยะแป๊บเดียวอะเฮ้ยบ่น่าจะเชื่อเลยโรงแรมจองเต็ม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 
เต็มๆ คือคือแสดงว่าคนนี่แบบว่ายิ่งยิ่งปิดตัวเท่าใดคนที่อยากมาอยากเดินทางมาแม่นบ่มันเหมือนช่วงเวลานั้นถูกปิดกั้นพอถึงช่วงมาประเทศไทยมันมีชื่อเสียงด้านนี้แล้ว คือผับ
คือส่วนตัวบาโบคิดนะ คือทุกทั่วโลกนะได้รับผลกระทบ แต่ประเทศไทยมันดูเหมือนมีอีหยังที่ดึงดูดนะ
อืม โอ
มันเหมือนป้ระเทศไทยมีเหมือนอาจจะบอกเลยว่าบรรพบุรุษก็ได้นะนะประเทศไทยนี่คือบอกว่าเป็นที่แบบเขาเรียกว่า
อ๋อ
คนทั่วทุกมุมโลกอยากจะมาค้นหา อยากจะมาพิสูจน์เฮ้ยแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นยังไง วัดพระแก้วเป็นยังไง
อา
วัดอรุณเป็นยังไง
อ๋อ
ด้วยความที่บอกเลยว่าอาจจะหนึ่งนะโซเชียลก็มาก่อนนะ นะโซเชียลเข้ามาแล้ว คนนั้นมาก็ถ่ายรูปปุ๊บแล้วไปอวดเพื่อนอวดเพื่อนแล้วก็อยากจะมา และอีกอย่างหนึ่งนะคนไทยเขานะน้ำใจเขาเขาไม่เอาเปรียบนะเขาไม่เอาเปรียบนะฮะ
นี่แหละ มันเป็นจุดเด่นอีกแบบหนึ่งเลยบ่าวโบ้นี่
จุดเด่น ก็อยากจะบอกกันเลยว่า ประเทศไทยนี่คืออยากจะบอกเลยว่าทำให้อ่าได้ได้มีรายได้ของคน
อ
นะได้ส่งเสริมืงานอาชีพเนี่ยเพราะว่าประเทศอ่าคนทั่วโลกก็ขนเงินมามาอยู่
ม มาอยู่มาอาศัยมาเที่ยวเนาะ
นั้น ในในแนวทางที่แนวแนวคิดก็ตัวเองคิดได้แต่ท่านท่านผู้ชมที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อ่าคอมเมนต์มาเพื่อจะเป็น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 แนวทางในการรับชม
ลองคอมเมนต์มา เนาะ
อาจจะมี FC หลายๆครั้งที่อาจจะไม่รู้ อาจจะบ่ฮู้นะเพิ่นอาจจะได้คอมเมนต์ต่อเติมขึ้นมาเราอาจจะแบบบอกในความรู้สึกที่
อืม
แม่นๆๆ
เราเห็น
อืม
แม่น
มาสัมผัส
ก็ก็แบบนี้เนาะทุกคนเนาะในในมุมของบ่าวแจ๊บนะบ่าวแจ๊บคิดว่าอ่าการที่เราอ่าเดินทางอย่างเช่นมื้อนี้บ่าวบ่าวโบ้บ่าวแจ๊บบ่าวต้นเนาะคือ คือการที่เราไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ แล้วเราก็นำเสนอจุดจุดนั้นเป็นจุดเด่น เพราะว่าการท่องเที่ยวนี่มันส่งเสริมหลายสิ่งหลายอย่างเนาะทุกคนเนาะบ่าวแจ๊บก็อยากจะนำเสนอหลายจุดหลายที่เนาะเพื่อนเนาะเพื่อให้คนได้เห็นได้รู้ว่าเฮ้ยประเทศไทยยังมีอีกหลายอย่างต้องค้นหาและก็การท่องเที่ยวในเมื่อมันเป็นการส่งเสริมเนาะบ่เฉพาะแต่ไอ้
อืม
เขาเอิ้นหยังภาพเล็กเนาะเป็นภาพกว้างพร้อมอย่างเช่นว่าอ่าชุมชนนู่นชุมชนนี่ตรงนู่นตรงนี้เนาะให้มันมีการแบบว่า
แม่นแม่นๆๆแม่น
ใช้จ่ายแบบนี้นะกระตุ้นกระจายรายได้
กระจายกระจายรายได้ออกสู่ชุมชน
แม่นเพราะฉะนั้นก็อยากให้หลาย
เนาะ
ๆ คนเนาะเวลาไปเที่ยวกันแน่นอนแหละทุกคนก็นอกจากถ่ายรูปถ่ายคลิปตัวเองแล้วก็อยากจะให้ทุกคนแบบนำเสนอสถานที่ตรงนั้นตรงนี้เนาะเพื่ออ่าให้คนได้เห็นแน่นอนอยู่แล้วประเทศไทยนี่เป็นที่แบบดึงดูดนักท่องเที่ยวอยู่แล้วเพื่อนเนาะ
แม่นๆๆๆ
บ่ซั่นคงจะบ่ติดอันดับหนึ่งของโลกนะบ่โบเนาะ
อื้อฮืออันดับหนึ่งมันไม่ธรรมดาที่ว่าจะ
โอ้ตรงโลกใบนี้มันกว้างใหญ่ขนาดไหนแต่ประเทศไทยสามารถติดอันดับหนึ่งได้นะเพื่อน
ก็ก็ต้องย้อนมาว่าจะย้อนมาว่า
แม่น
อ่า ค่านิยมเงินบาทนะ
อืม
ในเมื่ออันดับหนึ่งเนี่ยนักท่องเที่ยวอย่างที่บ่าวบอกบอกไปก่อนนะ
อา
นะคนก็ต้องรู้จักเงินบาท
คนก็เลยต้องรู้จักเงินบาทด้วยความที่แบบนี้นะเพื่อน
แม่นๆๆ
อา
อยากให้เพื่อนลองแบบอ่าสรุปในมุมมองของเพื่อนในเรื่องการท่องเที่ยวในแบบแบบภาพรวมนะเพื่อน
คือการท่องเที่ยวในประเทศไทยเนาะทุกคนแบบว่า คือเขาเจ้าโปรโมตโปรโมตตัวเองนะแบบว่าเฮ็ดให้คนรู้จักหลายๆสิ่งหลายอย่าง แบบว่าบ่แม่นว่าประเทศไทยบ่แม่นประเทศใดเฮ็ดก็ได้เดะแบบนี้
อืม อ้าว
คือคนอยู่ในประเทศไทยเพิ่นพร้อมพร้อมเพรียงเคียงหน้ากันนะบ่ว่าแต่คนขับรถตุ๊กๆบ่ว่าคนขับแท็กซี่บ่ว่าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยคือเขาโปรโมตทุกคนน่ะโปรโมตประเทศไทยทุกคนน่ะโปรโมตไปโปรโมตแบบใดทุกคนโปรโมตคือแบบว่า
อืม อ๋อ
คือบ่เอาเปรียบนักท่องเที่ยว
อา
คือนักท่องเที่ยวอ่าถามทางถามหยังคือแบบคนไทยนี่80%นี่อยากเว้าภาษาอังกฤษได้หมดอะ
อ๋อ
เออคือถามแบบว่าอ่าสถานที่ท่องเที่ยวแนะนำหั้นนี่นี่แหละคือแบบว่าเฮ็ดให้นักท่องเที่ยวแบบว่ามาแล้วอุ่นใจ คือคนไทยบ่เอาเปรียบ สมมุติว่าเกิดเหตุเนาะเกิดเหตุแบบอ่าบ่คาดฝันเกิดนักท่องเที่ยวถูกทำร้ายแม่นหยังก็คือประเทศไทยนี่
อืม
คืนเดียวอะ
จัดการให้เลย
ไขคดีไขคดีเรียบร้อย
โอ้ อันนี้
ไขไขคดี
อันนี้ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ว่าเชื่อเหลือเกินว่านักท่องเที่ยวมีความอุ่นใจ
อืม
มีความรู้สึกว่ามีความมั่นใจเวลามาเที่ยวประเทศไทยเนาะ
อือๆ แต่บางบางบางประเทศเนาะบางประเทศนักท่องเที่ยวแบบเสียชีวิต5-6คนก็
ปิดบ่
บ่ออกมาแบบบ่ออกมาแบบว่าชี้แจงหยังเลยแบบว่าเกิดเหตุอิหยังขึ้นหั้นนะหรือนักท่องเที่ยวก็สิมั่นสิมั่นใจว่าสมมุติว่าเอ้าสมมุติเราไปนอนเรือนโตนี่สมมุติเราเป็นหยังมาโต4-5มื้อโตยังออกมาแก้ข่าวออกมาแบบอ่า
ชี้แจงเลยบ่ อ๋อ จะออกมา เหมือนกับว่าปิดไว้ก่อนเนาะหาแบบว่าปกปิดความผิดเจ้าของก่อนหรือบ่จั่งซี้บ่
ปิดไว้ก่อนเออ ตั้งหลักก่อนพอออกมาแล้วผัดเว้าใส่ไมค์ก็บ่ได้
ฮะ
อ่านแบบนี้
โอ้โฮ
ไผสิไปเชื่อมั่นซั้นนี่นะ
ไผสิบ่ได้สคริปต์มานี่นะเออ
คนเบิ่งมันก็บ่เชื่อมั่นเด้เพิ่นเพิ่นจะเป็นต่อให้เว้าหยังมาก็
แม่น คันว่าบ่เป็นก็จ้างเราก็ได้เนาะเราบ่ต้องอ่านนะนี่เราสิเว้าแล้วนี่ นี่แหละสิ่งที่เฮ็ดให้เฮ็ดให้นักท่องเที่ยวแบบเชื่อเชื่อมั่นเนาะทุกคนแบบว่า
มัน
อาหารการอยู่การกินนิสัยของคนอันหลักๆก็คือ
อืม
ถนนหนทางเพื่อน
โอ้
ถนนหนทาง ถนนหนทางนี่ คือประเทศไทยนี่ ความเจริญของถนนหนทางแต่ว่าอ่าวัฒนธรรมเก่าๆเพิ่นยังมีอยู่เคียงคู่กับความเจริญนะ
เคียงคู่ความเจริญ
บ่เพิ่นบ่ได้ถิ้มนะแบบว่าความความความเจริญมาอ่าความอ่า
บ่ได้ถิ้มไป คือ
เป็นเป็นโบราณนี่บ่ได้ปะได้ถิ้มเลยอะ
ก็ก็ได้ได้รักษาแบบว่าสิ่งดีงามเก่าเก่าแก่ไว้
แม่น แม่น
วัฒนธรรมอันเก่าดั้งเดิมไว้แต่ว่าความเจริญก็พัฒนาไป
แม่น พัฒนาไป
โอ้อันนี้คือสิ่งที่สุดยอดเนาะทุกคนเนาะ
บ่แม่นว่าสิถิ้มแบบว่าความความอ่าวัตถุโบราณไว้ข้างหลังนะแล้วเอาความเจริญไปข้างหน้าบ่แม่นไปคู่กัน
อา บ่แม่น ไปคู่กัน
คู่กัน
มันก็ด้วยสิ่งเหล่านี้ก็แน่นอนเนาะมันเป็นเป็นสิ่งที่ดึงดูดอยู่แล้วเนาะเพื่อนเนาะ
แม่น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 
สิ่งที่ดึงดูดอยู่แล้วมันหลายสิ่งหลายอย่างในประเทศไทยที่เฮ็ดให้อ่าการท่องเที่ยวมันเติบโตเนาะเพื่อนเนาะก็แน่นอนเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มาบ่าวแจ๊บแล้วก็บ่าวโบ้บ่าวต้นเองก็เฮามาเว้าถึงค่านิยมของเงินบาทแน่นอนการท่องเที่ยวก็มีส่วนใหญ่หลวงเลยเฮ็ดให้แบบเงินบาทนี่เป็นเป็นที่นิยม
อืม แม่น
เป็นที่รู้จักและเป็นที่อ่าหลายคนอยากจะใช้อยากจะ
แม่น แม่นแม่นแม่น แม่น
ถือครองเนาะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็อยากให้บ่าวโบ้แบบฝากหยังแหน่ช่วงท้ายๆเลย สุดท้ายแล้ว
คือสำหรับตัวบาโบเองนะฮะเงินบาทก็เป็นเงินที่บอกกันเลยว่ามีคุณค่านะฮะแล้วก็เป็นค่านิยมของเราก็คือ อยากจะบอกกันเลยว่าเงินกว่าจะได้มานะฮะคืออาจจะแลกด้วยเหงื่อแลกด้วยเอ่อ
มันสมอง
มันสมองทุกๆอย่างนะฮะที่เราจะอยากจะทำฝากไว้สำหรับใครที่ด้อยค่าของเงินบาทไทยกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ
อืม ครับผม
มันไม่ใช่ว่าเงินบาทเขาอะจะถูกด้อยค่านะคนที่ถูกทำอย่างที่บาทแจ๊บว่านะจะโดนด้อยค่าแทน
จะโดนด้วยค่าแทน
เนี่ยฝาก
จะตกต่ำแทน
ฝากไว้เพียงเท่านั้นก็แล้วกันนะ
ครับผมสำหรับวันนี้เอาสามคนนบโบโซล่าแสงแคล่าวรายการ Storyชีวิตวอแจ๊บบอต้นชาแนลลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับผ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ。
ม